แบลงค์กัน ครับผม นี่นะปืนไม่ใหม่เลย ครับผมมายิงในที่ปลอดคนนะครับผมกลางทุ่งนาเลยนะครับผม
God forgive me, I've been sinning again. I've abandoned my friends. When they call my phone, I press decline again. Doctor says don't be alone, well I am. He says you're sick, well I am.
เพื่อนๆสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีของมาให้ดูนะ SIGSAUER ของซิลเนียนะเพื่อน1ปืน2 magazine นะครับผมมาดูกันเลย นี่คือ SIGSAUER นะครับผมเป็น blank gun ปืนใหม่ๆเลยนะครับผมก็จะในกล่องก็จะมีเอาออกเลยนี่มันมีตัวทำความสะอาดลำกล้องด้วยนะเพื่อน โอเค1ปืน2 magazine นะครับผมนี่เดี๋ยวเอาปืนมาให้ดูนะครับผมปืนใหม่ๆเลยเห็นเบ้าเพื่อนๆนี่นะ อันนี้ก็จะมารีวิววิธีการใช้งานให้กับ คนที่จะซื้อไปในอนาคตนะครับผมได้ชมพอดีว่ามันจะเป็นอย่างนี้เวลาคนมาซื้อของเนี่ยผมก็จะส่งคลิปให้เขาดูนะครับผมวิธีการใช้งานวิธีการดูแลรักษาต่างๆนะครับผมตำหนิวิธีการข้อควรระมัดระวังหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมแบลงค์กันนะครับผมเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนไม่ใช่ปืนจริงนะเพื่อนเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนสามารถพกพาได้ไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องมีใบพกพานะครับผมเป็นสามารถพกเหน็บเอาไว้ในแบบว่าในกางเกงในนั่นเพื่อนแล้วก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะวันนี้ก็ไม่ผิดนะครับผมเพราะว่ามันจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่นและกีฬานะเพื่อนมันไม่ใช่ปืนจริงนะ สามารถพก ไปเดินตลาดนัดได้ไหมได้มันก็เหมือนเราเอาปืนอัดลมไปนั่นแหละถ้าเกิดว่าโดนตำรวจจับก็ต้องแย้งให้ได้นะเพื่อนเพราะว่ากฎหมายมันมีมาแล้วนะมันไม่ต้องมีใบขออนุญาตไม่ต้องมีใบพกพานะมันไม่ใช่ปืนจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าจะผิดกฎหมายก็คือพกไปสมมติพกไปร้านก๋วยเตี๋ยวเงี้ยแล้วแบบเอาไปวางบนโต๊ะกินก๋วยเตี๋ยวเอาไปยิงโชว์ร้านก๋วยเตี๋ยวพกไปเซเว่นเอาไปเดินฉือเดินอะไรอย่างงี้โดนจับนั่นเพื่อนอย่าไปทำอย่างนั้นนะพกพาไปไหนก็ได้บนรถเก็บให้มิดชิดนั่นเพื่อนไม่ผิดกฎหมายโอเคตัวนี้เนี่ยเป็น SIGSAUER P320 นะครับผมเป็นแบบ full marking เลยนะลิขสิทธิ์แท้จากตุรกีนั่นเพื่อนนี่ดูเห็นเบ้าเห็นเบ้าเป็น full marking เลยนะเพื่อนนี่ก็เป็นรหัสรุ่นมันนะครับผมโอเคเอา1ปืน2 magazine ครับผม1ปืน2 magazine นี่ ใส่เข้าไปแน่นๆเลยนั่นเพื่อนแน่นๆเนียนๆเลยนะผมโอเคเดี๋ยวจะใส่ให้ดู2แม็ก2แม็กมันมี2แม็กก็ต้องลองใส่ให้ดู2แม็กถูกไหมมี2แม็กจะใส่แม็กเดียวได้ไงล่ะ อันนี้คือไม่มี พอปืนอ่ะมันไม่มีกระสุนสไลด์มันก็จะค้างเห็นไหมเพราะว่าไม่มีกระสุนสไลด์มันก็จะค้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการถอดประกอบนะครับผมว่ามันทำอย่างไรโอเคครับผม อันเพื่อนวิธีการถอดประกอบนะครับผมหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการ safe ไกไปแล้วไกแบบนกในวิธีการถอดทำอย่างไรนะครับผม ก็ปรับตรงนี้ลงมาข้างล่างนี่เลื่อน ตัวล็อกสไลด์มาข้างล่างนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ นี่นะเพื่อนโหมันแบบว่ามันทำง่ายง่ายกว่าการถอดประกอบก๊อกอีกนะพอถอดออกมาแล้วเราก็ดันสไลด์ออกมาข้างหลังนี้แล้วก็ยกนี่แค่นี้เอง แค่นี้เองเพื่อนๆง่ายมากง่ายไหม ง่ายนะง่ายจริงนะเพื่อน อ่ะครับผม อ่ะพอถอดสไลด์ออกมาแล้วมาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเอา อ่ะโอเค เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนะครับผมก็จะมี guide rod นี่ guide rod สปริง guide rod bush รอง guide rod นี่เขาเรียกว่า bush รอง guide rod ตัวล็อกสไลด์ให้ติดกับ body นะครับผมโอเค แล้วก็สไลด์นี่มาดูสไลด์นะครับผมหัวใจสำคัญแล้วก็น้ำหนักปืนอยู่ตรงนี้นะครับผม สไลด์เนี่ยมันไม่ใช่เหล็กนะเพื่อนแต่มันไม่ใช่เหล็กของปืนจริงแต่มันคือเหล็กในอุตสาหกรรมของ BB กันนะครับผมอุตสาหกรรมของแบลงค์กันก็ให้ความแข็งแรงให้ความทนทานนะครับผมให้น้ำหนักให้รูปทรงนะครับผมที่เหมือนเหล็กหนาเหล็กของสไลด์ปืนจริงนะครับผมแค่เหมือนนะแต่แทนกันไม่ได้ มันแค่เหมือนแทนกันไม่ได้นะครับผมมาดูตรงนี้เนี่ยวัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับผมก็นกในเห็นไหมนกในตัว ตอกนะครับผมเข็มตอก ตอกชนวนนะครับผมเข็มตอกกระสุนนะครับผม มี สีแดงนี่แปลว่าปืน safe อยู่นะครับผมถ้าสีแดงมันงอมาอย่างนี้ ถ้าสีแดงงอมาอย่างนี้แปลว่าปืนมัน safe อยู่นะครับผม ท่ออธิบายเรื่องท่อนะครับผมที่เห็น มีอะไรอุดอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนบางคนไม่รู้ไปเอาออกนะครับผมเพื่อที่จะให้ลำกล้องมันโบ๋ๆเหมือนของจริงแบบนั้นเนี่ยเป็นความผิดมหันต์นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ปืนเนี่ยเสียงไม่ดีสาเหตุที่มันมีไอ้ มีท่อเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกอุดเอาไว้เนี่ยเพื่อที่ทำให้เสียงกระสุนเนี่ยมันแน่นขึ้นนะครับผมโอเคนะมันก็มีเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะโอเคแล้ววิธีการถอดประกอบทำอย่างไรโอเคไปดูกัน เพื่อนมาดูวิธีการประกอบปืนนะครับผมวิธีการประกอบปืนมันง่ายมากคือถ้าเพื่อนๆเคยยิงปืนจริงหรือการเคยรู้จักปืนจริงเนี่ย วัสดุหรืออุปกรณ์ภายในเนี่ยมันคนละอย่างกับปืนจริงเลยนะแบงค์มันไม่มีอะไรมากมายเลยนะเพื่อนๆมันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยวิธีการก็คือ เห็น ตัวเตะไหมเราก็กดตัวเตะ กดไกค้างเนี่ยกดไกค้าง แป๊บนึงนะกดไกค้างไว้แล้วก็กดตัวเตะลงพอตัวเตะลงอย่างนี้ นะครับผมบูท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 นี่ ปากฉลามมันจะเป็นปากฉลามนี้ใส่อย่างนี้เลยนะครับผม เอาตัวปากฉลามขึ้น แล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็หา เหล็กหาอะไรเงี้ย ก็จัดทรงให้มันเข้าไปในรูนี้จะรู้ได้ไงว่ามันเข้ารูมันจะทะลุมาตรงนี้ถ้ามันเข้ารูแล้วนะครับผมแล้วก็เอา guide rod ใส่เสียบเข้าไปในรูบูทนะครับผมเสียบเข้าไปในรูบูทแบบนี้เสียบเข้าไป ง่ายไหมเนี่ยยิงได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ใส่สไลด์เข้าไปเพื่อนๆง่ายกว่าบีบีกันระบบอัดแก๊สอีกนะแบงค์อะ นี่แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงให้สุดนี้ อึ๊บโอเคพอได้อย่างนี้แล้วยังยิงไม่ได้นะเพื่อนๆเมื่อถึงแบบพอใส่เข้าไปนี้ยังยิงไม่ได้นะเพื่อนเห็นไหมเพราะมันยังติดตัวล็อกสไลด์กับ body อยู่นะครับผมก็หยิบตัวนี้ออกมานะครับผมตัวนี้เนี่ยเราจะพบเห็นได้เยอะเลยนะครับเพราะว่า แบลงค์กัน หลายๆตัวก็เริ่มมาใช้ระบบนี้แล้วนะครับผมระบบเหล็กบั้งอย่างนี้นะวิธีการใส่ก็แค่จับมันตั้งงี้ เห็นปะจับตั้งงี้แล้วก็บิด เพื่อนๆแล้วก็บิดนี่บิดเข้าไป บิดเข้าไปนะเพื่อนไม่ได้ยากเลยนะ นี่บิดเข้าไปนี่เห็นปะ เข้าแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ จับตั้งๆอย่างนี้ จับจะหมุนทรงไหนก็ได้แล้วก็บิดไปแต่มันเข้าไปไงพอเข้าแล้วก็จัดทรงให้มันได้อย่างนี้นี่เห็นปะพร้อมยิงแล้ว นะผม พร้อมยิงแล้วนี่แค่นี้เองนะ เนี่ยแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรแบบว่ายุ่งยากยุ่งเย็นยุ่งมากมายอะไรเลยนะครับผมโอเคเพื่อนวิธีการใส่กระสุนมันไม่เหมือนมันใส่กระสุนค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับยากมากมันไม่เหมือนบีบีกันนะที่เราจะ speed loader กอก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 ไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเป็นการโอเค จับกระสุนขึ้นมาทีละ2ลูกนะครับผมทีละ2ลูกจับแบบนี้นะครับผมแล้วเห็นบ้างตรงนี้ไหมมันจะมีบ้างนี่ดูอย่างนี้บ้างมันจะแคบแคบแล้วก็กว้างกว้างอย่างนี้ใช่ไหมเราดูตรงที่กว้างจับกระสุนวางไว้ตรงรูกว้างๆนะครับผมแล้วก็กดลงไปแล้วก็ดัน1นะครับผม ดูว่ามันใส่ได้กี่นัด2นะครับผมแต่ จะใส่กี่นัด ตามโรงงานตามคู่มือบอกนะครับว่าใส่ได้14นัดมาดูว่ามันใส่ได้14นัดจริงไหม
2 นัดละอ่ะ3นะครับผม3นัดละ4เอามาดู step วิธีการใส่ ขั้นแรก กดลงไปกดกระสุนลงไปแล้วก็กดอันนี้แล้วก็เอามือดัน นะครับผม5นะครับผม เอามือดันกระสุนกดกระสุนเอาไว้นะครับผมแล้วก็กด6นะครับผม
ปืนมันก็หนักนะครับผมโอเคแล้ววิธีการเอาลูกออกเอาออกยังไงนี่ครับผมแล้วก็ดันมาอย่างนี้1 2 3 4 5 6 6แล้ว7 8 9นะครับผม10 11 2 3 14นะเพื่อน14นะครับล่วงไปตรงนัดหนึ่งนะเพื่อนโอเควิธีการใส่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากยุ่งเย็นมากมายไม่มีกระสุนปืนค้างสไลด์ปกตินะครับผมถ้าสนใจปืนแบลงค์กันมือ2แบบนี้สภาพใหม่ๆแบบนี้ก็อย่าลืมนั้นเพื่อน add ไลน์มาที่ 3gsim42 ไลน์ผมเองนะครับผมนี่ปืนแบบสวยๆใหม่ๆเลยนั่นเพื่อน โอเค เจอกันนั่นเพื่อนไปแล้วนะบ๊ายบาย